สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล สาระโยธา ชั้นปีที่สามทับสาม รหัสนักศึกษาศูนย์แปดสอง วันนี้ผมจะมานำเสนอ ทักษะการสอนเกมและเกมนำนะครับ เอ่อเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรัตนาพรกองพลพรหมนะครับ เอ่อไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คุณสมบัติของผู้นำเกมนะครับ หนึ่ง มีความรู้ความความเข้าใจเกี่ยวกับการเล่นเกมเป็นอย่างดี สามารถวางแผนและดำเนินการเกี่ยวกับการคัดเลือกเกม การจัดกลุ่มผู้เล่น การจัดอุปกรณ์สถานที่ได้อย่างเหมาะสม สอง มีอารมณ์สนุกสนานร่าเริง สามารถสร้างบรรยากาศให้การเล่นเกมเป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่เบื่อหน่าย ทำให้ผู้เล่นทุกคนมีความต้องการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สาม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถปรับตัวให้ผู้เล่นกับผู้สอนมีความกลมกลืนกัน สามารถจูงใจและเชิญชวนให้ผู้เล่นกล้าแสดงออกอย่างเต็มที่นะครับ สี่ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความกระตือรือร้นในการสอน ทั้งสามารถควบคุมการเล่นเกม ให้เป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่หยุดชะงักกลางคัน ห้า มีบุคลิกภาพที่ดี เป็นที่สนใจแก่ผู้เล่น เช่น การแต่งกาย การวางท่าทาง กิริยามารยาท การสื่อสาร น้ำเสียงชัดเจน และมีปฏิญาณไหวพริบ ซึ่งช่วยให้ ทำให้การเล่นบรรลุตามวัตถุประสงค์และแก้ไขสถานการณ์หรือปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ หก มีอารมณ์มั่นคง และมีความยุติธรรมในการตัดสิน ให้เป็นไปตามกฎกติกากติกาของเกม โดยปราศจากความลำเอียงนะครับ เจ็ด มีความเข้าใจในการ ติดตามผลประ ประเมินผล เพื่อรับทราบผลดี และผลเสียของการเล่นเกม ใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ สอง นะครับ การจัดการการเรียนรู้การเล่นเกมนะครับ ขั้นตอนการสอนประกอบด้วย แปด ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ทางด้านร่างกาย เป็นการบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะยิ่งข้อต่างๆ และ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะครับ หนึ่งจุดสอง ทางด้านจิตใจนะครับ ผู้เรียนบางคนยังไม่พร้อมที่จะเรียน ดังนั้นผู้สอนจะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมสีหน้าของผู้เรียนนะครับ และ ต้องสร้างความพร้อมทางจิตใจก่อนนะครับ สอง นะครับ บอกชื่อเกมที่จะเล่นในแต่ละครั้งให้ผู้เรียนทราบนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะครับ สาม จัดรูปแบบการเล่นเกม ครูผู้สอนจะต้องจัดรูปแถวให้เหมาะสมกับเกมที่สอน โดยเน้นให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนและสะดวกในการเล่นนะครับ สี่ อธิบายกติกา วิธีการเล่นนะครับ โดยยึดหลัก ง่ายกระทัดรัดได้ใจความนะครับ ห้า ทดลองหรือสาธิตก่อนเล่นนะครับ ถ้าเป็นเกมที่ยากครูควรจะมีสมาธิใน สมาธิให้ผู้เรียนได้เข้าใจอย่าง ชัดเจนก่อนนะครับ หก ดำเนินหรือการ แข่งขันนะครับ เจ็ด สรุปผลการแข่งขัน สามารถทำได้สองลักษณะคือ หนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง สรุปผลการแข่งขัน เจ็ดจุดสอง สรุปคุณธรรมจริยธรรมที่ได้รับจากการเล่นเกมนะครับ แปด บันทึกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการสอนเกมแต่ละครั้งเพื่อนำไปแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นมารยาทและความปลอดภัยในการเล่นเกมนะครับ หนึ่งนะครับ ต้อง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ สอง มีน้ำใจนักกีฬา ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ สาม เคารพกฎกติกาและระเบียบวินัยการเล่นเกมนะครับ สี่ ให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่นนะครับ ห้า ให้ความเคารพ ร่วม ให้ความร่วมมือผู้เล่นด้วยกันและผู้เล่นเกม เป็นอย่างดีนะครับ หก ผู้เล่นต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะเล่นเกมนะครับ เจ็ด ผู้นำเกมต้องอธิบายวิธีการเล่นกฎกติกาการเล่นเกม เน้นการป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ แปด การแบ่งทีมในการเล่นแต่ละครั้ง แข่งขัน ประเภทบุคคลต้องมี ระบบที่สูสีกันนะครับ เก้า จัดอุปกรณ์ต้องคำนึงถึงอุบัติเหตุนะครับ สิบ สนามห้องเรียนเครื่องอำนวยความสะดวกอื่นปลอดภัยหรือไม่นะครับ สิบเอ็ด ขณะที่เล่นครูต้องติดตามใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ สิบสอง เมื่อสรุปผลการเล่นแล้วต้องเน้นให้ผู้เล่นตระหนักถึงความปลอดภัยในการเล่นทุกครั้งนะครับ ต่อไปจะเป็นการประยุกต์ใช้กิจกรรม เกมและเกมนำสำหรับการออกกำลังกายนะครับ ประยุกต์เกมเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ ในการขั้นเตรียมนะครับ ผู้สอน สามารถ หาอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยเสริมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้ตามความเหมาะสมกับผู้เรียนนะครับ โดยการเคลื่อนไหวร่างกาย และเกมส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย ช่วยส่งเสริมให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง มี การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต ระบบหายใจ ระบบประสาท และมีทักษะการเคลื่อนไหวที่ดี ดังตัวอย่าง นะครับ เกมการเคลื่อนไหว ร่างกายแบบง่ายๆ ประกอบด้วยการกระโดด สลับ การวิ่งสลับฟันปลาและการก้าวขึ้น ก้าวข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ เกมการสไลด์เท้า ทั้งนี้ครูผู้สอนต้อง กำหนดเงื่อนไขหรือเกณฑ์ขึ้นนะครับ นักเรียนที่ปฏิบัติได้สำเร็จถือเป็นผู้ชนะ ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ตามเงื่อนไข ที่กำหนด จะปรับให้เป็นผู้แพ้นะครับ เป็นต้นนะครับ ขอบคุณครับ